หนี หนี
มาถึง ห้าสิบต่อสี่สิบเก้า สงสัยหลับกันหมดละ เข้าไปแล้วครับผม บอลก็เด้งไปไกลละ
ปอบหรือเปล่ากระสือหรือเปล่า
ขึ้นยังไงอะ
จริงนะ
คนเต็มเลย
กดนั่งไงมันเต็มแล้วมันก็นั่งไม่ได้ไงเหลืองเหลืองออกมาเหลืองเหลืองไม่ต้อง
หอยต้องไปตรงนี้เปล่า เนี่ย
ไม่มันมันมันยืนหน้าเครื่องบินได้ที่ยืนมาแล้ว
ขึ้น
อ๋อ
หอยต้องไปตรงต้นไม้อ่ะ
ไปได้ ไปได้เจ็ดแปดคนอ่ะ ถ้านั่ง <coughs> ตอนนั่งเครื่องบินอะ
ไม่ เราเราเกาะได้ข้างบนเนี่ยเราเกาะได้เนี่ย
โอ้ยเรา โอ้ยเราเราไม่อยากเกาะเราไม่ขึ้น
เราปีน
หายไปไหนวะ
ไปขับเครื่องร่อนเล่นดีกว่า ไม่มีแต่ให้บีบเว้ย โดนสอยแล้ว วันนี้ก็พามาชมวิวครับ ชมวิวด้านซ้ายมีอะไรไม่โอ้ชน ชนอะไรวะ สงสัยจะกลับไปยากแล้วครับ
ตรงนี้ โอ้โหมันติดอะไรอ่ะ
อ๋อขึ้นไม่ได้
ตอนแรกมันจะขึ้นได้อยู่แล้ว
ไม่รู้มันติด
กลับมาขึ้นเครื่องร่อนเหมือนเดิม แต่เครื่องร่อนยังไม่มาเลย น่าจะมีตอนคืนนะ น่าจะสวยดี เครื่องร่อนนานมาฮะ มาเล่นบอลต่อ โอ้โห ห้าสิบเอ็ดต่อห้าสิบเอ็ด เอาละครับ วันนี้บอลถูกส่งมาทางนี้นะครับ กำลังเลี้ยงไปครับ เลี้ยงไปอย่างช้าๆครับ เลี้ยงไปครับผม จะเข้าหรือเปล่าครับ ต่อหน้าโกนี้ ยิงไปหน้าประตูเข้าไปเรียบร้อยครับผม โอ้โห โดน โดนตัดหน้าตอนนี้ เตะออกไปก่อน เอ้ย เตะไม่ออกเว้ย ออกนอกสนามไปเฉยเลยครับผม มันจะเตะไปไหนของมันวะ อ้าว ยาวแล้ว สงสัยจะยาวแล้วงานนี้ กว่าจะเข้าสนามได้ มันส่งมาทางนี้ครับ เอายังไงดีครับ จะแย่งหรือจะถอย เตะหนีออกไปครับผม เตะทิ้งไป เตะมา เตะไปคืนครับผม บอลหาย โอเค เฮ้ย บอลอยู่ไหนวะ โอ้ บอลไปกระเด็นไปไกลเลย เฮ้ย โอ้ มันเข้าโกเราไปแล้วครับผม โอ้โห เศร้าโศกเสียใจครับผม เข้าไปได้ไงวะ เฮ้ย มันจะเข้าโกแล้ว โอ้ย มันเตะออกใช่ไหม โอเคครับ จังหวะนี้ครับ โล่งครับ โล่งครับ จะเข้าหรือเปล่า ส่งไปเรื่อยๆครับ เตะไปครับ ฟรีคิก ส่งเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้สองรุมหนึ่งครับสองรุมหนึ่งยังไงครับ ไม่น่ารอดครับสองรุมหนึ่ง เตะทิ้งไป บอลอยู่นี่บอลอยู่นี่ยังไง เลี้ยงไปคนเดียวแล้วกัน เลี้ยงไป เลี้ยงไปเอาเตะผิดพลาดทางเทคนิค โอ้โหมันเตะออกไปแล้ว โดนโดนแย่งไปโดนแย่งไป จะปกป้องโกได้ทันหรือเปล่า เตะทิ้งไปครับผมมานี้จังหวะนี้ สงสัยจะมันเกิน มันไม่คิดจะเข้ามาเลย เตะทิ้งไปอีก <laughs> เตะทิ้งทำไมวะคนอุตส่าห์เก็บมา